ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอน กำลังเตรียม สัมภาระที่จะขึ้นไป พิชิต เด่นช้างนอนกันนะครับ
ใครพร้อมแล้วก็เดินไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลุงปิดท้ายอยู่ดีแหละ
มันทางไม่ยาก ทางค่อนข้างชัดเจนครับ ตรงทางแยกก็จะมีลูกศรอะไร
เรากำลังเดินเท้า ขึ้นไปยัง ยอดเด่นช้างนอนนะครับ แค่เริ่มเดินก็ชันแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากเธอ เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจจากการวิ่งเทรล เธอก็มาเดินต่อครับ แค่ช่วงแรก ทุกคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า มึงจะชันอะไรนักหนาวะ
ทางเรียบแล้วพี่ อีกนิดนึง โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม
จากที่เดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้ก็ แยกย้ายครับ ตามพละกำลังของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะถึง จุดพักทานข้าวเที่ยงกันแล้ว อีกหน่อยเดียว จุดพักทานข้าวเที่ยงนะครับ เป็นไงครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่มีคำบรรยาย
เรียบร้อยฮะ พวกเราเดินถึงไหนแล้ว ไม่มีใครรู้ครับ ว่าเมื่อไหร่จะถึงจุดตั้งแคมป์คืนแรกว่าเมื่อไหร่จะถึงจุด เติมน้ำจุดสุดท้าย เพราะว่าลูกหาบ เดินอยู่ข้างหลังเรา เราเดินล่วงหน้ามาก่อน ตอนนี้เป็นแหล่งน้ำแหล่งสุดท้ายที่จะมีนะครับ ข้างบนจะไม่มีน้ำแล้ว นอกจากวันที่สองจะเดินลงมาที่ ลำธาร เราต้องเติมน้ำตั้งแต่จุดนี้ไปครับ เจ้าหน้าที่เขาก็มีน้ำให้ข้างบนนะ แต่เราก็เกรงใจเขา ไหวได้เท่าไหวก็มาเองดีกว่า แกบอกน้ำเอาไว้ก่อน หารถด่วนก่อน ไปแล้วครับ น้ำสองขวด เอาไว้ไปกินกัน สมป้าครับ ปึงปังดิคืนนี้ เดินมากับลุงเวียนก็จะได้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นเปลือกไม้นะครับ ไว้ต้มกินแก้ไข้ครับ อีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึง จุดตั้งแคมป์คืนนี้แล้วครับ น้ำหนักกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นจากน้ำ ทำให้เราเดินได้ช้าลง แต่ก็ต้องยอม ดีก็ไม่มีน้ำกินพรุ่งนี้ สู้ๆฉันกินเรื่อยๆแต่ก็ถือว่าไม่ได้เดินยากอะไร ก็เดินยังไหวอยู่ เติมกล้วยไปลูกหนึ่งแล้ว เจเจอยู่ข้างหน้าครับ เดินนำอยู่ข้างหน้า หกชั่วโมงเต็มครับ ไม่หกชั่วโมงครึ่ง หกชั่วโมงเต็ม ในการเดินเท้า มาถึง มาถึงแคมป์คืนแรกครับ ผู้ที่หนีเราครับ ลุงเวียนครับ ทิ้งผม ลุงเวียนทิ้งผมครับ ลุงเวียนทิ้งผม เป็นไงบ้างครับ ที่ทิ้งเพื่อนร่วมชะตากรรมไว้ข้างหลัง
รู้สึกดี
พวกคุณใจร้ายมาก
รู้สึกดีค่ะ มีโอกาสจะเนรคุณใหม่
เน้นรสดีฮะ
เน้นรสดีครับ
ไม่ใช่ทำอาหารรสดีฮะและเน้นไส้รสดีฮะ
ครับ อร่อยไม่อร่อยก็โทษรสดีครับ
ผมจะถือไฟฉายไม่มีใครส่องมองก็ไม่ค่อยเห็น เราก็เลยเปิดอู้ยเห็นทั้งถ้ำเลย <laughs> เห็นหมดเลยเพดานถ้ำโอ้สว่างมาก
เพื่อนบ้าเลยอะ
โอ้แบบโอ้ถ่ายรูปมาสวยมาก
โอ้ พูดมาขนาดนี้ ซี เอฟ หน่อยเลย ขอ ซี เอฟ หน่อยดิ
ตอนนี้เราตื่นแต่เช้านะครับกำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น อีกฝั่งหนึ่ง นะครับตอนนี้ทุกคนก็ตื่นมาทำภารกิจของแต่ละคนแล้วนะครับ นี่ครับทีมงานลูกหาบนะครับพร้อมเดินทาง กันต่อนะครับในวันที่สองครับผมเวียนครับไกด์ของเราก็ยังคงนั่งอยู่ มาดูขยะ เริ่มเดินเท้าต่อกันในวันที่สองนะครับ นี่ มุ่งหน้าสู่ยอดพันเจ็ดนะครับ ทางเดินในช่วงนี้นะครับจะเป็นแบบเลาะสันเขาไปเรื่อยๆข้างทางค่อนข้างอันตรายครับ หัวหน้าแก๊งของเราครับลุงเวียน ครับ ที่เด่นช้างนอน เย้
เฮ้ย เด่นช้างนอนมันได้อยู่นะ
ว่าไงนะ
ฮะ
ว่าไงนะเด่นช้างนอน
มันได้อยู่มันได้อยู่ มันได้เสียวอยู่
นี่ฝนตกมันเลยนะ
มาแล้วมาทันแล้ว
เจ๊เขียว
เลาะไปเลย
อุ้ยอีไม้อันกลางนี้สบาดเสียวนะ
เลาะเลาะทาง ซ้ายขวาไปเลยซ้ายหรือขวาวะซ้าย
เดี๋ยวนะ
ไปเลยจ้ะได้ปะ ติดเลย
เพราะว่าผมเก็บกันหมดแล้วไม่ไม่งั้นไม่ถนัด
ติดลุงใช่ไหม
ไม่ไม่ติดไม่ติดยืนเลยยืนปกติ ไม้มันไม่เท่ากัน
ค่อยๆเดิน เป็นไงจ้าน้องปุกกี้
เดินยังได้เลยค่ะ
แกเหมือนมีเสาอากาศอะ
เรดาร์
มาแล้วคุณนัท
กลัว
ค่อยๆ ค่อยๆโอเค
เป็นของเจ๊ฝากดูเจ๊ด้วยนะครับ
ได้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 เดี๋ยว
ถึงจุดพักกินข้าวเที่ยงกันแล้วนะครับทุกคนก็มาถึงพร้อมกันแล้วครับ พี่เมย์ เจเจครับ
หิวแล้ว
หาเร็วเร็ว
เลยหนูไปได้ไงคะ
อันนี้คือกินเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ยังครับนอน
ยังยัง
พักกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เริ่มออกเดินกันต่อครับ ในช่วงบ่าย แต่ก็ยังไม่บ่ายครับตอนนี้เพิ่งสิบเอ็ดโมงกว่า ตอนนี้ผมเดินลงหน้ากลุ่ม ของพวกเรามาแล้วนะครับ ข้างหน้าเริ่มได้ยินเสียงน้ำน้ำแล้วแสดงว่านั่น ใกล้ถึงแคมป์ที่เราจะ นอนกันคืนนี้แล้วครับ ทางวันนี้ ลงอย่างเดียวฮะมันดี เจอกันที่แคมป์ครับ ตอนนี้หมู่บ้านของเรากำลังเสร็จแล้วนะครับทุกคนกำลังช่วยกัน ปรับพื้นที่กางเต็นท์เจเจกางเสร็จคนแรกแล้ว วันนี้เรามีเมนูครับผัดหมี่โคราชโดยสาวอุบลนะ
ได้เห็นไหมอ่ะ
อา โอ อี ฮะสาวอุบล
ไม่ใช่เอาอีก
มีโคราชรสชาติเป็นไงบ้างครับ
กินไม่ได้กินไม่ได้
บรรยากาศทีมงานบ๊วยหวานครับ
ติดแฮชแท็กว่าบ๊วยหวานนะ
ตอนนี้ครับทุกคนกำลังดื่มด่ำกับ ธรรมชาติที่แสนงาม ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกยามเช้ากันนะครับ หมอกไหมล่ะ
อาหารมื้อเช้าวันนี้ครับเป็นก๋วยจั๊บยวน
ตอนนี้ก็พวกเรากำลังจะเดินกลับไปยัง กลับบ้านแล้วได้เวลากลับบ้านกันแล้ว มันฟิตนะครับ อีกหนึ่งคนที่ผ่านมาด้วยกัน และแล้วพวกเราก็ประสบความสำเร็จในการเดินเท้าลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ
เราคือนักสู้ค่ะ
ถึงแล้วเราคือนักสู้
เราคือผู้รอดชีวิต
เที่ยวเดินป่าเสร็จมาปีนบ้านเขาอีก
ดีๆเขาไม่ฟังกันหรอก
ดูครับ เดินป่าเสร็จมาปีนบ้านเขาต่อ
ปีนได้ไงล่ะไม่มีที่เข้าอ่ะ
ไปแล้วครับสมาชิกเราแยกตัวแล้วครับ
เจอกันใหม่นะ How much อย่าลืมไป How much